สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับ Tati Tarot อีกครั้งในคลิป Collective นะคะ หัวข้อ รักต่างวัยต่างชาติต่างศาสนา หรือแม้แต่กระทั่งรักร่วมเพศก็ดูได้นะคะ อะไรก็ตามแต่ที่ มันดูไม่ เป็นไปตาม แบบอย่างที่สังคมกำหนดไว้ แต่มันไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ เช่น ชอบผู้หญิงอายุมากกว่าชอบเด็กอะไรอย่างเงี้ยไม่ผิดปกติเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นไปตามที่สังคมกำหนดไว้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะตอบโจทย์ให้ทุกคนนะคะ โอเค เดี๋ยวขายของก่อนสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหิน มงคลนะคะ ในรูปแบบที่เจียระไน เกรดใกล้เคียงกับอัญมณีเลิศๆแต่ราคาย่อมเยา มีคนแซวว่ารวยแล้วขายเอาสังคม โน ขายเพื่อ สมทบทุนไปซื้อทุเรียน นะคะ ทุเรียน อ่ะ ถ้าชอบก็มาซื้อกันได้นะคะ ไม่แพง เส้นนี้แค่ห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง เอ๊ะ ใช่ไหม ใช่ห้าร้อยเก้าสิบนั่นแหละถูกละ อันนี้เป็นอเมทิสนะคะ เจียระไนรูปทรงลูกบาศก์ ลาพิส ลาพิสสุดสวย เพอริดอตหินไล่ผี หินไล่ความชั่วร้าย แล้วก็มอร์แกไนซ์หรือเบริลนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ทัวมารีน สวยงาม อันสุดท้ายนะคะ จะเป็นอาเกตหลากสีสัน เพราะฉะนั้นชอบอันไหนก็มาสั่งซื้อกันได้เลยเนาะ แล้วก็กลับมาที่คลิปของเราเหมือนเดิมคือ คลิปนี้ดูได้ทุกราศีนะคะ จะเป็นราศีอะไรดูได้หมดเลย ส่วน ไอ้กำไรต่างๆนี้ ไม่ว่าราศีไหนก็ใส่ได้หมดเช่นกัน หรือว่าต้องการที่เฉพาะเจาะจงเอาราศีก็มาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ Shopee ที่ให้ไปสั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหาไม่เจอ add ไลน์มาคุยกันก็ได้ หรือใน Facebook ส่วนตัวก็ได้ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้สนับสนุนทางช่องทุกรูปแบบ แล้วก็สั่งกำไรหินไปใส่กันด้วยนะคะ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาดูดีกว่าว่าวันนี้พลังงานของคุณกับเขาเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ มา <laughs> สังเกตไหม พอเราพอเราจะเริ่มเปิดไพ่เราจะบอกว่ามา จากนั้นเราก็จะขำตัวเองก่อน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรนะคะ ยันปัจจุบันเรายังหาคำตอบไม่ได้เลยว่าเราเป็นอะไร <laughs> เอามา มาดูพลังงานของเขานะคะ ว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง ระหว่างที่เราอัดคลิปนี้นะคะ มันคือวันที่พฤษภา วันที่สองพฤษภา และคลิปในวันนี้อาจจะออกเดือนมิถุนา ดูร่างเราไว้นะตอนนี้ เราอวบขึ้นเยอะมากเพราะเราทานยาแล้วเราบวมตัวบวมแบบบวมมากอะคุณ น้ำหนักขึ้นมาเยอะมากเลย แล้วคุณ ไอ้ที่เราพูดอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม คลิปเดือนมิถุนาที่เราอัดแบบ ช่วงเวลามิถุนา เราอยากรู้เหมือนกันว่าเราจะลดลงไหมตัวเรา <laughs> ทรมานนะ ทานยาที่สเตียรอยด์เยอะๆค่ะ อ่ะ มาดูซิเป็นไงบ้าง ฮึบ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ Two of Cups Reverse นี่ มีใครอยากจะ อืม มานำเสนอความรักให้คุณอยู่ แต่ติดอะไรก็ไม่รู้ Eight of Wands upright การสื่อสาร แล้วก็ระยะทางนะจ๊ะ <laughs> มันก็แง่แหละ เรากำลังพูดถึงความรักที่แตกต่างรวมไปถึงรักทางไกลด้วยนะจ๊ะ Five of Swords Reverse คุณหาคนคนนี้พูดไม่จริงกับคุณนะจ๊ะ ไม่ได้หมายความว่าเขาโกหกเรื่องเลวร้ายอะไรหรอก แต่แรดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึกซะมากกว่า Six of Wands แล้วรู้ไหมทำไมถึงไม่พูดมาตามความเป็นจริง เพราะว่าอีโก้ ใหญ่มาก กลัวว่าถ้าพูดออกไปแล้วคุณจะมี power เหนือเขานะคะ เฮ้ย เหนื่อยกับคนแบบนี้ Four of Pentacles Reverse คุณค่ะเขาพยายามปล่อย ปล่อยวางเรื่องคุณแต่ไม่รู้จะสำเร็จหรือไม่นะคะ โอ้ยไพ่กลับหัวเยอะจังพวกคุณเอ้ย Page of Cups Reverse พยายามไม่ส่งข้อความหาด้วย เพราะอีโก้ล้วนๆนะคะ Queen of Pentacles Upright เขามองว่าคุณเป็น Queen of Pentacles ที่เย่อหยิ่งด้วย ก็ไม่แปลกเลยถ้าเขาจะมีอีโก้เพราะคุณเองก็กูไม่แคร์เหมือนกันนะคะ เรื่องของมึงอะไรประมาณนี้ ถามว่าดีมันก็ดีอยู่ แต่เรื่องความรักมันไม่ต้องมีการเอาชนะกันได้ปะล่ะ ถูกไหม เราไม่รู้ว่าคุณต้องการเอาชนะเขาไหม หรือแข่งขันอะไรกันหรือเปล่า เราไม่ทราบนะ แต่ฝ่ายเขาน่ะเป็นนะคะ อ่ะ Justice Upright ไพ่มาเตือนทั้งคู่เลย เอาให้มันพอดีพอดี ถ้ายังอยากได้กันอยู่ ลงบ้าง ลงทั้งคู่เลย พอกันเลยพลังงานเนี่ย อืม แล้วก็ Six of Pentacles เนี่ยเห็นไหม ไม่พอดีทั้งคู่ค่ะ พอๆกันเลยตอนเนี้ย ต่างคนต่างใช้ทิฐิมานะ ห้ำหั่นกัน ใครจะเป็นที่หนึ่ง เรื่องการเงียบได้นานกว่า แล้วก็ The Hierophant Upright ไพ่บอกถ้าลงให้กันบ้างนะ ได้ commitment กันไปนานละ ติดอยู่ตรงเนี้ย ตรงเดียวเลย อีโก้แรงทั้งคู่นะจ๊ะ เอ้าแม่ตอนนี้เลยนะคะ คู่กรณีของคุณนะคะ เขามองว่าตัวคุณเองนี่ก็แหม <laughs> อีโก้ใช้ได้อยู่ เย่อหยิ่งอลังการ elegant สุดๆ เราเกลียดสำเนียงตัวเองจังเลยเมื่อกี้ เยอะไปเนาะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ประมาณนี้ก็คือแบบ โอ้ย เธอจะหยิ่งยโสโอหังไปไหนจ๊ะ ลงให้ฉันบ้างก็ได้หรอก ถ้าเธอลงให้ฉัน ฉันก็จะลงให้เธอเช่นกัน อ่ะ ตัดมาที่คุณนะคะ พลังงานคุณก็บอกเข้าไปว่า ว้าย เธอก็เหมือนกันเลยจ้า อีโก้แรงเหลือเกินพ่อคุณ ถ้าเธอลงให้ฉันสักนิดฉันก็จะลงให้เธอเหมือนกันนั่นแหละ ประมาณนี้ สรุปก็คือไม่มีใครยอมใครนะคะ เหมือนเพลงพี่เบิร์ดเลยคู่กัด ลิ้นกับฟันนั่นแหละเหมือนเลยเนี่ย แต่ตัดกันขาดไหมไม่ แต่แสดงความรู้สึกให้กันและกันรู้ไหม ก็ไม่อีก โอ้ย เอางี้ขอคั่นจังหวะ เอ้ย ขอขัดจังหวะ คั่นเวลาโดยการดูไพ่ข้อความก่อน แล้วกลับมาตรงนี้ใหม่ เออ เหนื่อย เราไม่ว่าคุณหรอกเราก็เป็นปากแจ๋วสุดๆแล้วนะโอ้โหกับคนอื่นพูดกับเขาดีอยู่นะ แต่พอคนที่ตัวเองชอบนี่ปากยังดีใส่เขาอะ แล้วเขาก็โกรธ แล้วเขาก็ปากดีใส่ก็โกรธให้เขาทีเนี้ย เป็นงี้อะ นี่ <laughs> เขาบอกว่าคุณ เขาบอกคุณว่าโอเค เขาจะ move on ไปใช้ชีวิตแล้วนะ เบื่อแล้วที่ต้องมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่คุณบ้างดีกว่า ให้เปิดของเขาก่อนนะคะ เราก็อยากรู้คุณจะโต้ตอบยังไงเหมือนกัน <laughs> เขาบอกหรือว่ามันจะดีกว่าถ้าเราสองคนต่างคนต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตซะ คุณเอ้ยเป็นอะไรกันนักหนานี่ชอบกันนะเนี่ย พลังงานแบบมีให้กันเยอะมากเลยนะความรู้สึกอะ แต่เอาชนะกันเหมือนเด็กอนุบาลสองคนตีกันอะ เลิศ <laughs> เลิศมาก อ่า <laughs> เฮ้ย อ่ะ เขาบอกว่าตอนแรกๆก็คุยกันเล่นคุยกันหัวไปเรื่อยเปื่อยแหละ ไม่ได้คิดเลยว่ามันจะต้องเกิดความรู้สึกกันแบบนี้ แต่ณตอนนี้เลยอ่ะเขาก็ปฏิเสธไม่ได้หรอกนะว่าเขากำลังตกหลุมรักคุณอยู่ แหมชอบคนประสาทแดกเหมือนตัวเองคนเนี้ย เราว่าคุณประสาทแดกนะเมื่อกี้นะ โอเคนะ <laughs> ไม่โกรธกันนะ โอเค <laughs> พอกันเลยค่ะ อ่ะ แล้วก็ โอ้ คุณคะเขารักคุณนะเอาจริงรักเลยล่ะ แต่ก็ชอบทะเลาะด้วย ปากแจ๋วทั้งคู่ ปากแจ๋วทั้งคู่ลดลงบ้างค่ะ ความรักอยู่ตรงกลางเลยแต่ปากแจ๋วทั้งคู่ เฮ้ย เหมือนตบจูบตบจูบอะละครจำเลยรักอะในหัวหริตปะในหัวหริตกับชื่ออะไรนะนางเอกชื่ออะไรนะ ลืม โสระยาปะ <laughs> ที่ตบกันไปตบกันมา แล้วนางเอกก็ปากแจ๋วเพราะรู้ว่าถ้าปากแจ๋วเสร็จปุ๊บพระเอกจะสวนกลับแล้วได้ตบพระเอกจากนั้นพระเอกก็จะจูบเนี่ยเขาจะมีแบบขนาดขนาดเป็นคนเรียบร้อยนะคุณก็จะมีความอ่อยเบาๆตรงที่ว่า ถ้าเราตบพระเอกนะพระเอกก็จะลงมือลงไม้กับเราเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคุณกับเขาค่ะตอนนี้ไปดูนะคะจำเลยรักเหมือนมาก <laughs> ดูแบบว่า อือหือสุดๆเดี๋ยวนะใครส่งอะไรมาสักครู่นะคะ อุ๊ยโอเคค่ะแป๊บนึง งานเข้า โอ๊ยไปต่างคนต่างต้องไปเยียวยาตัวเอง คุณ เราคิดว่าคุณกับเขาเป็นคู่ที่โคตรเหมาะกันเลยจริงๆนะเนี่ยไม่ต้องโกรธนะที่เราพูดอย่างนี้เพราะมันคือความจริง ถ้ามันตรงนะคะ เอาไปปรับดู เวลารักกันโอ้ยเธอจ๋าไม่มีใครดีกว่าเธออีกแล้วบนโลกนี้เธอดีที่สุด อย่างนั้นอย่างนี้เธอโคตรสวยเธอโคตรหล่อเลย แต่เวลาทะเลาะกันโอ้อีอ้วนอีหมี อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเลย ใครหนวกหูช่องเราไม่ต้องดูนะคะ กลัวหูจะเจ็บ เห็นบ่นจังเลย มีอยู่คนเดียวอ่ะ ที่ชื่อใช้ตัวทีอ่ะ เดี๋ยวจะบล็อกและรำคาญพูดโคตรมากอ่ะ เราอยากจะบอกเหมือนกันนะมาบ่นว่าเสียงเราน่ารำคาญมึงน่ารำคาญกว่ากูอีกบ่นทุกคลิป แต่ดูทุกคลิป อ่ะมา มันมีสิ่งเล็กๆที่เรียกว่า volume นะคะ มันลดได้เพิ่มได้นะ ถ้าไม่มีปัญญาลดมันก็หูแตกไปอยู่อย่างเงี้ยละค่ะ ขอโทษด้วยที่ใช้กล้องอย่างดีในการถ่ายไมค์มันก็ดีด้วยเพราะมันเป็น X เป็น internal ไมค์นะคะ ไมค์โคตรดีเลยคุณ เราไม่ได้แหกปากนะ แต่กล้องเราดีจริงๆ ซื้อมาตั้งหลายหมื่น อันนี้ด้วยความสัตย์จริงนะคะ เอามา เพราะว่าเราชอบแบบ acting เยอะๆ เราว่ามันสนุก เพราะฉะนั้นถ้าใครรำคาญก็ไม่ต้องดูแค่นั้นแหละ เอามาต่อ Magician อุ้ยพอกันเลยตอนนี้ต่างคนต่างอธิษฐาน ให้มันหยุดอีโก้แรงสักทีเถอะ มันจะได้ไปต่อได้ ในขณะเขาในขณะที่เขาก็เหมือนกันนะคะ อธิษฐานต่อ พระเจ้า ขออวยพรให้ปูเป้ หยุดทิฐิหยุดยิงยโสโอหังสักทีเถอะ ผมจะได้ไปต่อจากบอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยตอนเนี้ย คุณข่าวความรักมันอยู่ตรงนี้เลย เปิดไพ่ใบแรกนี่เป็นความรัก ต่อท้ายด้วย commitment แต่อยู่ตรงกลาง ไม่ได้ เราจะมีความสัมพันธ์แบบปกติมนุษย์ทั่วไปไม่ได้ เราต้องห้ำหั่นกันเพื่อความสนุกสนาน มันสนุกเกินจนต้องมาดูดวงเห็นไหม มันอยู่แค่ตรงนี้เลยเนี่ย ความรักเนี่ย ความรักอยู่แค่นี้ แต่ต่างคนต่างปากแจ๋วมันเลยไปไม่ถึงไหนสักทีนะ เอามาดูซิ next move เขาจะทำอะไรบ้างไหมเนี่ย เอาโอ้ the world ยังไม่จบหรอกคุณนั่นหมายความคงมีการทำอะไรสักอย่างหนึ่งตามสไตล์ของเขาซึ่งเราตอบไม่ได้หรอกว่าคืออะไร คุณรู้ดีเพราะดูแบบว่าอีลุงตุงนางกันมาพักใหญ่ๆแล้วเนี่ย แล้วก็ตัดกันไม่ขาดนะ ด่ากันไปด่ากันมา พอเห็นเขาลงรูปเท่านั้นแหละลืมตัวไป reply story อุ้ยรูปนี้สวยจังเลย เอิ่ม <laughs> ไม่ต้องไปบอกเพื่อนนะ แก มึงมึงกูจะเลิกคุยกับมันแล้วแหละ อืม สักพักหนึ่งเพื่อนบอกเออเอออ่ะหายไปสองชั่วโมง เพื่อนส่งข้อความมาก็ไม่อ่านนะหายไปเลย สักพักส่งข้อความมา มึงมึงกูคุยกับมันแล้ว มันทักมา เดี๋ยวกูไปกินข้าวกับมันกันนะ อืม เพื่อนบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกินอาหารเม็ด เนี่ย ประมาณนี้เลยค่ะ คุณกับเขาตอนเนี้ย เฮ้ย หาทางลงไม่เจอจริงๆนะ เราก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรดีเพราะเราก็เป็นอยู่เหมือนกันนะเป็นอยู่ค่ะปากเราก็แจ๋วอยู่ เชิญชวนให้ผู้ชายตบนะไม่ใช่ผู้ชายจูบจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วลองไปแก้ดูค่ะถ้าแก้ได้แล้วมาบอกเราเผื่อเราจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเราด้วยนะจ๊ะ นี่ความรักอยู่ตรงนี้จริงๆไม่จบค่ะ next move คือไม่จบค่ะ อ่ะแล้วก็ The Star โอ้ก็จะมีการแกล้งป่วยเกิดขึ้นนะคะอาจจะมีคุณบอยบอย today อ่ะชื่อนะชื่อบอย today บอยวันนี้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวว่าป่วยมากเลยไม่มีใครดูแลมุกเดิมๆมุกป่วยมาอีกแล้วค่ะจากนั้นคุณไปเจอคุณก็อุ้ยเป็นห่วงมันเหมือนกันนะเนี่ย เอางี้ดีกว่าลองทักไปถามตายยังเนี่ยตามสไตล์คุณประมาณเนี้ยจากนั้นก็จะได้คุยกันนะคะบอยก็จะบอกบ้าเหรอถ้าตายจะโพสต์ได้ยังไง แล้วเป็นไงบ้างล่ะนึกออกไหมอืมจากนั้นก็จะคุยกันดีอยู่พักนึงโอ้ยกันนุงกันนีน่ารักจนกระทั่งเกิดประเด็นใหม่ๆขึ้นมาอีกนั่นแหละคุณกับเขาตอนนี้นะคะ เอิ่ม <laughs> ไม่ต้องเอาอาหารสุนัขมาให้หมอดูนะลูก เอาไว้กินกันเองนะคะ รู้สึกเหนื่อย อ่ะมาดูดีว่าจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะแนะนำในความสัมพันธ์นี้บ้าง <laughs> จริงๆไพ่วันนี้สนุกนะสนุกอยู่แต่พอมันเป็นพลังงานแบบในความเป็นจริงชีวิตจริงๆที่เจอกันนะนะมันก็คงจะน่ารำคาญอยู่แหละหงุดหงิดเอาจริงมา ไพ่จะแนะนำอะไรเพื่อนๆของเราคะโอ้ยไอแบบนี้มาแล้วเราละปวดหัวจริงๆคุณเอ้ย ก็ไม่แปลกถ้ามันตัดกันยากเอาเขาบอกอดีตชาติ ไม่ไม่เชื่อได้นะเชื่อปกติเลยแล้วก็เชื่อแหละตัวเราก็เชื่อถ้าไม่เชื่อเราไม่มาอ่านไพ่ เชื่อได้แต่คุณอย่าไปหมกมุ่นถึงขั้นขนาดที่ว่าอุ้ยมันอดีตชาติอีบอยกางเกงในเลขแปดอดีตชาติฉัน ซกมกอย่างนี้ฉันก็รักแหละมันอดีตชาติฉันจะไม่ไปจากไหนเลยไม่ได้คุณต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยนะคะถ้ามันไม่ใช่มันคือไม่ใช่นั่นแหละเนาะเอาที่พอดีนะคะ ถ้าใครมาดูใหม่ไม่รู้ว่าบอยคือใครนะคะบอยคือพระเอกของช่อง Tati Tarot ค่ะเป็นเป็นทัตติการละครแล้วบอย character ของเขาก็คือเป็นคนขี้เกียจมากซกมกมากนะคะพลังงานก็นะคะถอดกางเกงในก็กองไว้ตรงนั้นแหละเป็นเลขแปดม้วนไว้นะคะเป็นอย่างนั้นเลย แล้วนางก็จะมีคู่กรณีชื่อคุณปูเป้ค่ะแล้วอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นพี่ศักดิ์กับน้องส้มนะคะนั่นแหละค่ะช่องเราก็จะมีประมาณนี้ อืม อ่ะถ้าคุณคิดว่าตัวเองดีไม่พอหรือเขายังดีไม่พอมันดีทั้งคู่แล้วค่ะดีทั้งคู่ศีลเสมอเลยศีลเสมอเป๊ะเลยและความรู้สึกที่มีให้กันก็เท่ากันเพราะฉะนั้นต่างคนต่างเพียงพอให้กันและกันไม่ต้องไปปรับอะไรยกเว้นปากนะคะถ้าปากแจ๋วเหมือนที่เราพูดไปนะไปปรับปากนะเราบอกทุกคนได้หมดเลยยกเว้นตัวเองที่เราก็บอกว่าไทนี่ถึงเวลาที่เธอจะต้องไปปรับปากปรับปากใหม่แล้วนะจะได้มีผัว ไม่สามารถ <laughs> ไม่สามารถจริงๆอ่ะ เออไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าคุณอยากไปต่อคุณได้ค่ะ <laughs> ได้แต่ต้องไปปรับนะ ปรับอะไรคะ ปรับอะไรเอ่ย ปรับปากนะคะ โอเค มาเราขอไพ่ทาโร่อีกสองใบสุดท้าย ใครมาดูเราไม่ชอบการดูดวงแบบแบบใหม่แบบสับ หัวเราะอย่างนี้ก็ไม่ต้องดูนะคะ บอกไปแล้วเนาะเรื่องหูแตกอะ ถ้าไม่รู้จะปรับ volume ก็หูอยู่ตรงนั้นแหละให้หูมันแตกตายไปเลยนะคะ อ้าวมาค่ะอึ๊บ ว้าย Five of Cups คุณค่ะคนคนนี้กลัว กลัวนะ กลัวมาก ที่จะเสียคุณไปกลัวเหลือเกิน อะอะไรอีกเลยนี่อ้าว Two of Pentacles Reverse เนี่ย อุปสรรคไม่มีเลยมีอยู่อย่างเดียวคือปาก โอเคนะจ๊ะที่รัก ขอให้ทุกคน <laughs> ไปปรับ ปรับจูนปากใหม่ <laughs> เพื่อที่จะได้มีความรักที่ดีๆ มันก็ดีแล้วแหละ เราไม่เห็นว่ามันแย่ตรงไหนหรอกเพียงแต่ว่า เอาอันนี้พูดตรงๆนะ ถ้ามันเป็นเรื่องอ่า past life จริงๆนะ เป็นเรื่องอดีตชาติจริงๆ บางทีอ่ะ มันก็จะมีตัวตัวแปรที่เขาเรียกกันว่าพรหมลิขิตอยู่นะ แล้วไอ้พรหมลิขิตบ้าเนี่ย มันก็จะกำหนดเส้นทางไว้ว่า เธอจะได้ลงเอยกันเมื่อไหร่ ฉันจะกำหนดให้ แล้วไอ้พอมันกำหนดปุ๊บบางทีเรามาเจอกันก่อนเวลา แล้วกว่าจะถึงเวลาที่เราต้องไปลงเอยกันตามที่กำหนดไว้นะคะ มันอาจจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก่อน ซึ่งบางทีคนอาจจะงง ฉันก็ไม่ได้อยากจะปากแจ๋วหรอกแต่ฉันไม่รู้ว่าฉันเป็นอะไร เข้าใจไหม เนี่ย มันจะมีอุปสรรคอย่างนี้แหละค่ะ แล้วพอถึงเวลาจริงๆ เอ้าอยู่ๆก็เลิกปากแจ๋วกันทั้งคู่ แล้วก็มาอยู่กันได้ เยอะแยะเลยแบบเนี้ย มาดูดวงกับเราก็มี ดูจนได้แต่งงานกันทุกวันนี้จนเขามีลูกก็มีนะ หลายคู่ด้วย แปลกดี เออ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเชื่อในเรื่องพรหมลิขิตอะไรประมาณนี้ คุณก็ ลองเอาไปประเมินดูแต่อย่าหมกมุ่นนะคะ เอาแค่เชื่อและศรัทธา อย่าให้มันเกินเลยไปจนกลายเป็นว่าหมกมุ่นแล้วก็งมงายกับมันเนาะ โอเค ถ้ารักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อยากได้หินมีเยอะแยะมากมายก่ายกองเต็มไปหมดเลยเนี่ย ก็มาซื้อนะคะ โอเคเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนทางช่องโดยการดูโฆษณาแล้วก็ Super Thanks แชร์คงแชร์คลิปยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ อ่อนอ่อน ทำหน้าอ่อน <laughs> มีหลายคนบอกว่าหลงดวงตา เพราะเพราะฉันต้องใช้ดวงตาอ่อน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูโฆษณาให้จนจบด้วย แล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมีไพ่ใหม่ๆ มานำเสนอนะคะ เป็นไพ่ Affirmator ไพ่ Oracle ข้อความที่ช่องเราทำขึ้นมาเองนะคะ มันก็จะมีตอนนี้นะ มีทั้งหมด สาม แบบเลยนะคะ แบบแรก Unspoken Love Message เป็นไพ่ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ อันนี้จะเป็นฉบับภาษาอังกฤษนะ กล่องก็จะประมาณนี้เนาะ ไพ่สำรับนี้มีทั้งหมด หกสิบสาม ใบนะคะ ข้อความก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นภาษาอังกฤษ มี หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ น่ารัก ค่ะ อันนี้ด้านหลังไพ่เนาะ ส่วนด้านหน้าก็จะมีข้อความประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วก็สำรับที่สองนะคะ จะเป็น Let Love Lead Message Cards อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังกล่องก็คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความในใจจากเขาคนนั้น จำนวน หกสิบสาม ข้อความใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเพื่อความบันเทิง หรือดูกับเพื่อนฝูงอะไรก็ว่าไปเนาะ อ่ะ หน้ากล่องก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นน้องเหมียว อันนี้ก็มี หกสิบสาม ใบเหมือนไพ่ข้อความภาษาอังกฤษ แต่ว่า ข้อความภาษาไทยกับภาษาอังกฤษจะไม่เหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะประมาณนี้ ข้อความจะประมาณนี้นะ อ่า หกสิบสาม ใบเหมือนกัน ขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังไพ่ก็จะเป็นรูปน้องเหมียว ถือหัวใจ น่ารักน่ารัก ส่วนอีกสำรับหนึ่ง จะเป็น Mend and Move On Message Card ก็คือไพ่ให้กำลังใจหรือเป็นไพ่ข้อความจากจักรวาล แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะคะ อ่า Mend and Move On ก็คือไพ่ สามร้อยหกสิบห้า วันของการรักตัวเอง คือการ์ดข้อความที่ประกอบไปด้วยความสร้าง เอ้ย ด้วยความสร้างกำลังใจจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จำนวน หกสิบสาม ข้อความนะคะ ใช้ประกอบในการเปิดไพ่ทาโร่หรือเปิดเพื่อให้กำลังใจตัวเองหรือเปิดดูกับเพื่อนๆก็ได้ด้วยเนาะ อ่ะ อันนี้ด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูป คนนอนกอดอยู่กับแมวเหมียวฟังเพลงใช้ชีวิตมีความสุขเนาะ อ่ะ แล้วก็ไพ่ก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ ข้อความเป็นภาษาไทย ไพ่ทั้งสามสำรับข้อความไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกันเลย ทั้งสามสำรับก็จะแตกต่างข้อความกันไป น่ารัก อ่ะ ราคาเท่ากันนะคะ หกสิบสาม ใบ ราคา หกร้อยสามสิบเก้า บาทเท่ากัน ด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้าสนใจติดต่อไลน์ ทักมาเลยนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำไพ่แบบใหม่ๆออกมา ตอนนี้กำลัง ทำไพ่ทาโร่อยู่แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวคิดว่าเร็วๆนี้คงจะมีออกมาให้ชมกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการสนับสนุน บ๊ายบายค่ะ